อยากมูเบอร์ให้ลูกเรียนเก่งไหมครับ มาทางนี้เดี๋ยวบอกการมูเบอร์ ถ้าเราจะเล่นเรื่องเบอร์นะ อันนี้พูดถึงศาสตร์ของอาจารย์นิติกิจนะครับ มันมีหลายวิธี เพราะว่าลูกเรียนเก่งนะอย่าลืมเด็กมันมีเรียนทั้งสายศิลป์สายวิทย์คณิตอะไรนู่นนี่เนาะมันหลากหลายเนาะวิธีการดู basic ที่สุดอิงเลขห้าไว้ก่อน อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ดูอะไรเลยอิงเลขห้าไว้ก่อนสำหรับเด็กนะครับไม่ต้องมีองค์ประกอบเยอะ แต่ถ้าเด็กคนนี้อยากไปเรียนหมอล่ะ นอกจากอิงเลขห้าแล้วคู่ที่ผมมองว่าหมอควรใช้ แต่ผมก็ไม่รู้มันแยกประเภทหมออีกนะเพราะฉะนั้นไม่อยากจะไปแยกถึงขนาดนั้นแต่พูดให้ฟังก็คือหมออาจจะใช้พวกคู่ปัญญาพิเศษเช่น หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ครับ หรือเป็นชุดพิเศษเลยพวก ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า กลุ่มเหล่านี้หามาใช้ซะ เด็กที่เหมาะจะไปทางสายวิชาการใช้เลขกลุ่มแนวหมอได้เลย ถ้าเด็กเป็นในแนวสายดนตรีล่ะ เด็กศิลปะล่ะ ลองดูครับ เด็กที่เรียนครีเอทีฟล่ะ อย่าลืม หก เก้า เก้า หก สอง เก้า เก้า สอง ให้ลูกคุณมีไว้ เติม หกหก ไว้สักหน่อยก็ได้ หรือเด็กมาทางสายการแสดงอ่านะครับ ผมก็มองว่า หก เก้า เก้า หก สอง เก้า เก้า สอง ยังควรใส่ แต่อาจจะใส่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไหมความเด่นดังความมั่นใจไหมเด็กต้องออกกล้องเด็กต้องเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ trick ที่คุณควรจะใส่ แต่อย่างที่บอกครับเมื่อเป็นเด็กเมื่อเรียนหนังสือเลขห้าห้ามขาด เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมูเบอร์ให้ได้ดีก็อย่าลืมปัจจัยเหล่านี้ครับ แต่ถ้าคุณอยากเช็คว่าเบอร์ที่คุณเลือกให้ลูกคุณมงคลไหมก็อย่าลืมทัก inbox มาครับ